Sum of the year digit วิธีนี้เราจะต้องหาผลรวมจำนวนปีก่อนนะครับ สูตรมันก็คือ n ในวงเล็บ n บวก 1 ทั้งหมดแล้วหารด้วย 2 n คือปีนะครับ ข้อนี้ 3 ปี ดังนั้นก็แทนค่า n เป็น 3 ในวงเล็บ 3 บวก 1 ทั้งหมดแล้วหาร 2 3 บวก 1 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 12 หาร 2 เท่ากับ 6 ดังนั้นผลรวมจำนวนปีก็คือ 6 นั่นเอง ต่อไปนะครับ ผมก็จะเริ่มทำตอนสิ้นปีของปี 2010 ก่อนนะครับ ผมก็จะนำราคาซึ่งเป็นราคาทุนและหักราคาซากแล้วนะครับ ก็คือ 600,000 บาท ราคาทุนคือ 650,000 ลบราคาซาก 50,000 นะครับ ก็คือ 600,000 คูณด้วยอายุของมันคือ 3 ปีนะครับ ดังนั้นปีแรกก็ตั้งด้วย 3 หารด้วยผลรวมก็คือ 6 ปี 2011 ก็ 600,000 เช่นกันนะครับ ราคาทุนลบราคาซากแล้ว ลดลงมาก็คือจาก 2 หารด้วย 6 และ 2012 600,000 เหมือนเดิม ลดลงมาจาก 2 ก็คือ 1 หารด้วย 6 คำนวณตัวเลขกันนะครับสำหรับปีแรกก่อน จะได้เท่ากับ 300,000 ดอลลาร์ต่อปี ปีที่ 2 ก็คือปี 2011 นะครับ 200,000 ดอลลาร์ต่อปี และปี 2012 ก็คือ 100,000 ดอลลาร์ต่อปีนะครับ นี่ก็คือการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ ตามวิธีผลรวมจำนวนปีนะครับ ต่อไปนะครับ วิธียอดลดลงนะครับ Double เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าต่อปีนั้นคำนวณค่าเสื่อมราคาปีละกี่เปอร์เซ็นต์ อายุมัน 3 ปีนะครับ ดังนั้นผมก็จะเอา 100% ตั้ง หารด้วยอายุ 3 ปี เพื่อได้รู้ว่าตกแล้วปีละกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องคิดค่าเสื่อมราคา เอา 100 หาร 3 จะได้เท่ากับ 33.33% แต่ละว่าเราบอกว่าเป็นวิธีทวีคูณนะครับ ดังนั้นก็ต้องคูณเข้าไป 2 เท่าก็คูณ 2 จะได้เท่ากับ 66.67% นี่คือการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ ด้วยยอด 66.67% นะครับ เพราะว่าทวีคูณเข้าไปแล้วก็คือคูณ 2 เข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาคำนวณกันนะครับสำหรับปี 2010 2010 เราก็จะนำราคาทุนเลยนะครับ จะไม่สนใจราคาซากนะครับ ถ้าเกิดเป็นวิธี double เนี่ยนะครับ ราคาทุนคือ 650,000 นะครับ คูณด้วยอัตราเลยก็คือ 66.67% จะได้เท่ากับ 433,355 ต่อไปนะครับ ปี 2011 เราจะต้องใช้ราคาตามบัญชีนะครับ ก็คือราคาที่เหลือหลังจากที่หักค่าเสื่อมราคาปีในอดีตไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะต้องมีการเท้าความให้เห็นว่า แล้วราคาตามบัญชีของ สินทรัพย์ที่เราจะคำนวณในปี 2011 นั้นมาได้อย่างไรนะครับ จะคำนวณให้ดูตรงนี้นะครับ ราคาตามบัญชีก็จะต้องเกิดจาก ราคาทุนของสินทรัพย์นะครับ ก็คือ 650,000 ลบด้วย ค่าเสื่อมราคาในอดีตนะครับ ก็คือ 433,355 นะครับ คำว่าราคาตามบัญชีก็คือราคาทุนลบด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมนั่นเองนะครับ 433,355 ลบกันนะครับ ก็จะเหลือ 216645 นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ตัวที่เป็นราคาตามบัญชีนะครับ หลังจากหักค่าเสื่อมราคาสะสมปีในอดีตไปแล้ว เราก็จะนำราคานี้นะครับ มาเป็นตัวตั้งเพื่อคิดค่าเสื่อมราคาต่อนะครับ 216645 นะครับ คูณอัตราเดิม ก็คือ 66.67% จะได้เท่ากับ 144,437.22 ต่อไปนะครับ เนื่องจากเป็นปีสุดท้ายเนี่ย เราจะไม่ใช้วิธีการคำนวณแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าเกิดเราใช้วิธีคำนวณแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้มูลค่าเนี่ย มันไม่เหลือราคาตาม ที่ควรจะต้องเป็น คือมูลค่าซาก หลังจากที่หักค่าเสื่อมราคาสะสมไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เหลือตามความเป็นจริงนะครับ เราจึงใช้วิธีการอย่างนี้นะครับสำหรับ ปี 2012 จะคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมก่อนนะครับ ว่ามีเท่ากับเท่าไหร่ ปีแรกคือ 433,355 ปีที่ 2 คือ 144,437.22 นะครับ เอามารวมกัน รวมกันจะได้เท่ากับ 577,792.22 ตัวนี้คือ ค่าเสื่อมราคาสะสมที่เกิดขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเรานำค่าเสื่อมราคาสะสมนั้นมาหักกับราคาทุนก็คือ 650,000 นี่คือราคาทุนนะครับ ลบกันแล้วจะเหลือเท่ากับ 72,207.78 เราจะเห็นว่า ตอนนี้ นะครับราคามันเหลือเท่ากับ 72,000 แต่ว่าในตามโจทย์เนี่ยบอกว่าราคาซากคือมีอยู่เท่ากับ 50,000 นะครับเราก็ควรจะต้องทำยังไงก็ตามให้ ค่าเสื่อมสะสมที่เราจะหักอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ เมื่อหักกับราคาทุนแล้วเนี่ยมันจะเหลือเท่ากับ 50,000 ตามราคาซากพอดี ดังนั้นผมก็จะเอาผลต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ระหว่างราคาที่เหลืออยู่กับมูลค่าซากเนี่ย มาลบกัน ครับ ลบกันก็จะเหลือเท่ากับ 22,207.78 ตัวนี้คือผลต่างก็คือว่าเรามีสิทธิ์คิดค่าเสื่อมราคา ในปีสุดท้ายเนี่ยได้เท่ากับ 22,207.78 เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ไปบวกกับค่าเสื่อมสะสมที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยมันจะหักกับราคาทุน 650,000 เนี่ยก็จะเหลือเท่ากับราคาซากพอดีเพราะเราต้องการให้ราคาทุนหักกับค่าเสื่อมราคาสะสมจนครบ3ปีแล้วเนี่ยเหลือเท่ากับราคาซาก 50,000 นะครับดังนั้นผลต่างระหว่างมูลค่าที่เหลือกับราคาซากที่เราต้องการให้เหลือเนี่ยก็คือ 22,000 ก็เลยเป็นตัวคำนวณค่าเสื่อมราคาสำหรับปีสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเลข 22,207.78 นะครับ มาถือเป็นค่าเสื่อมราคา ในปีสุดท้ายนะครับ ปีสุดท้ายเราจะทำอย่างนี้เสมอเลยนะครับ 22207.78 เราลองรวมกันดูนะครับสำหรับ3ปีนะครับ รวมกันก็จะได้เท่ากับ 600,000 ซึ่ง ตัวนี้ก็คือค่าเสื่อมราคาสะสมและถ้าเกิดหักกับราคาทุนก็คือ 650,000 ก็จะเหลือเท่ากับ 50,000 พอดีซึ่งเป็นราคาซากที่จะต้องเหลืออยู่หลังจากหักค่าเสื่อมราคาสะสมจนครบของอายุของสินทรัพย์นั้นแล้วนะครับดังนั้นตัวเลขดังกล่าวที่ผมโชว์ไว้ด้วยตัวเลขนี้ตัวเลขนี้และตัวเลขนี้นั้นซึ่งเป็นค่าเสื่อมราคาจึงถูกต้องนะครับ